วันนี้ในพรานเอกก็จะมาตามล่าหาปลาวาฬนะครับ <laughs> เอาปลาลงน้ำดิ
โอ้ย
<laughs> อ้าวดู พรานเอกโอ้โหได้แล้วนี่ ได้ปลาอะไรเปิดดูหน่อยปลา
ปลานิล
ดูปลายักษ์หน่อย โอ้นี่ครับจะเป็นเสบียงของเราในวันนี้
มีทั้งหอยมันทั้งปลานิล
ครับตัวใหญ่มากครับนี่
เอา ถ่ายวานแหนู่น
เล็งเหลี่ยมครับ ย่อโอ้ย บานประมาณ 80% ยืนมาถนัดนะ ต้องเห็นบออ่ะเห็นบอปุ้นมีปลาบึกครับแต่นั่น แม่คนบนดอยเอาอาหารให้มันตึงวัน
บ่อนู่นเนี่ยจะได้ตัวใหญ่กว่า
ตอนนั้นมันบ่อเขตอภัยทานครับ แม่ผมเลี้ยงเข้ามันตึงวันเข้าเหลือเข้าอย่างเทคือ มีปลาบึกด้วยตัวหนึ่ง ดิ้นเหรอ
ดิ้น
แสดงว่าได้อยู่ เอาให้ได้ปอกับแก้มหน่อยเอกเนอะ
ได้ มันได้ไม้ด้วย
เป็นไม้เป็นเกิมเอานะ โอ้ดิ้นแล้ว โอ้โธ่โอ้โธ่โอ้โธ่
วันนี้ได้ก้อยปลาแน่เว้ยวันนี้ก้อยปลาแน่เว้ย
ก้อยปลาเว้ย ก้อยปลานินปลานินน้อยกับ
โอ้หลายตัวอย่างนี้ เอามัดขึ้นไปนู้น
อ๋อครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
นี่หนอง
แต่จี้มันล้ำนะป่าธรรมชาติ
ตัวอ้วนเลยเนี่ย
โอ้ นี่ ก้อยปลา ได้ทั้งหอยทั้งปลาครับ
ปลานิลปลานิล
ก้อยปลานิดน้อยวะนี่ ขยับตำแหน่งมาให้มันน้อยครับ วานแหมสักรอบสองรอบ
ป๊บ โอ้ยแหลมเว้ย ไม่กลม
70% เอาละมันบานลงไปมันจะได้นัก <laughs> เดี๋ยวรอรุ่นครับผม โอ้ อย่างนี้ครับ
เยอะ
เยอะอะ เยอะครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะนี่ โอ้ยปอกก้อยแล้วครับนี่
เอา
นะครับ เห็น 2-3 ตัวแล้วไปขึ้นไปบน
ตัววะ
7 ตัว
โอ้ หลายตัวอยู่เว้ย
แผนกหิ้วปลา บอกหวานโชว์หน่อยปลาแดงหวานแหเก่งนี่ พี่เกียรลงน้ำอีก
พ่อก็หวานบนบก สะบัดสะบัดก็ออกแล้ว
ไปไหนมาแล้วป๋า บุญอยู่ไหน หนึ่งตัว ปลาน้อยปลาไส้เดียวกันหมดเลยเนาะ รุ่นเดียวกัน สองตัว สามตัว ปลานิลน้อยครับขึ้นมาถึงด้านบนแล้วครับนี่ ปลานิลน้อยครับ ก้อยปลานิลน้อยความอร่อยจากธรรมชาติ <laughs> ปีปลาเลี้ยงครับปลาธรรมชาติ แต่ตัวเล็กไปหน่อยนี่วานแค่2-3 กรัมเองนะครับเนาะ เอาเป็นโลโลปลายละ นี่อุ้ย เอาทำสิครับป๋า
ตอนนี้คือจะทำแล้ว
ครับแล้วก็เห็นแหล่จี้มันออกมาเนาะ โอ้โหจ้อนใหญ่เรือปลากันอ่ะ <laughs> ปลาใหญ่ปลายากเขาครับ อันนี้ค่อยแล่เนาะ
เดี๋ยวค่อยล้างก่อนค่อยแล่จะเอาขี้มัน
ต้มขมด้วยเหรอ ต้มขมขี้ปลา
ขี้มันทำแอปปลา
แอบปลาเนาะ นี่ครับ
สับใส่หัวมันก็
ปลาธรรมชาตินี่ทำได้เนาะ ถ้าเป็นปลาซื่อนี่มันซ่า
ปลาธรรมชาติก็แค่นี้แหละตัวไม่ใหญ่ ลืมตัด
ปลาตัวเย่ปลาเลี้ยงนี่มันดี กินเนื้อขี้มัน โอ้ยครับตัวนี้
นี่ตัดหัวปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ตัดข้างนี้
ดูทีแรกครับ
แล้วเสร็จแล้วก็เราจะไปก้อยเราก็นำส่วนนี้ออกตัวคลองมันเนี่ย แค่นี้
นี่ก็จะได้เป็นอย่างนี้
อันนี้ก็
ขี้กับหัวไว้นี่ไว้แปะ
ขี้กับหัวไม่เนี่ย
ไว้แอปเนาะ
เอาไปแอบเอาไปสับแอบ
ระหว่างที่ปลาแดงลอกหนังปลาอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ อันนี้เป็นหัวมัน เป็นขี้มัน เป็นพุงปลาโอ้มันน่ากิน <laughs> พุง อันนี้เอามาลาบนะครับเนาะ รวมถึงหนังมันด้วยนะหนังที่เขาหลอกออกมานะครับ เดี๋ยวให้เชฟเอกอ่ะกลายเป็นเชฟเอกแล้วตอนนี้ <laughs> ตะกี้เป็นพานเอก
สลาก็เป็นละ
เป็นทุกอย่างอะเนาะ หลาบให้ละเอียดครับเดี๋ยวเขาจะไปแอปครับนี่ อันนี้ก็แล่เอาหนังออกครับโอ้แล่ ปลาใหญ่ปลายักษ์เขา
นี่แล่ไปออก แล้วก็เอาคีบหลังนี่ออกด้วย
เหรอ
เสร็จแล้วก็มาเอาหนังนี่ออก จะลอกแบบนี้เลย
โอ้นี่เริ่มชำนาญแล้วครับ
เนี่ย
คล่องแล้วตอนนี้คล่องละ
เสร็จไปล้าง แล้วนำไปสับ
นี่ครับลอกลายตัวคล่องละนี่เอาดูหน่อยแบมือให้ดูหน่อย นี่ครับสุดยอด
แล้วนำไปล้างให้สะอาดแล้วก็สับ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมหนังมัน หนังปลานิลครับที่ปลาแดงลอกออกมากับมันซับตัว ขี้ตัวหัวมันเลยเนาะ ครับละเอียดครับนี่ ทำแอปมา
ทุบก่อน
ครับ ครับเปลี่ยนมือฝาแดงเมื่อยมือแล้วคนบนดอย จัดการต่อครับเนาะ
ทุบแล้วก็สับ ตัดตรงคีบกลางมันออกเลยครับมี
เอา
ตรงหางมันต่างหน่อย
หางไม่เอาเหรอ
แม่มันแข็ง
อ่ะไปใส่นู้นอ่ะ
โยนไปเลย
เหมาแล้วกัน คีบกลางมันออกแล้วเนี่ย โอ้นี่ได้ยังอ่ะป๋า
ได้แล้วได้แล้ว
กำพอกันเถอะคือกลางมันละเอียดละเอียดนะครับเนาะ
ใส่นี่เลย ใส่นี่เลย
ยังสัมผัสได้อยู่ครับ เอาแล้วเหรอป๋า จับดูดิได้ยัง
พอดีเชี่ยวพอดี เลืออาจารย์มันจะไปสับเละขนาดนั้นพอแล้ว
กลัวก้างมันจะ ขำคอกันเนาะ
จะทำแอปแอปโอเคจบ
นี่ครับนี่ ปึ๊บไปครับ
ครับ ขี้ปลานิลตัวเล็กหัวมันแล้วก็ขี้มันนำไปสับ
หนังมันด้วย
หนังด้วยสับใส่กัน
หนัง มันตัว
อันนี้คือขี้ปลาเราจะทำห่อหมกขี้ปลา
แอป
ลงในหม้อเลยครับลงในหม้อนี้
แอปนี่แอป
ครับแอป ตามด้วยตะไคร้
เครื่องสมุนไพรมีตะไคร้
ลงโคก
ลง
หอมแดง กระเทียม
เตรียม
พริกขี้หนู
เกลือใส่ไหมป๋าเกลือ
พริกขี้หนูประมาณใส่ที่ มันจะเผ็ดไปเอาแค่นี้นะใส่เข้าไป ตามด้วยเกลือป่น อยู่ไหนมันเกลือป่น
ป๋าไปเอาเกลือก่อนนะครับนี่
เกลือป่นหนึ่งช้อนเนี่ยใส่ไปเลย
เกลือจ้อหนึ่งอ้าว
น้ำโอเค เราโขลกแล้วก็นำมา คลุกใส่หม้อแล้วก็นำไปหมกจบแล้วขั้นตอนนี้
อืม
โอ้ยตำ อันนี้น้ำเครื่องเทศที่เราตำปรุงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตักลงนี่เลยครับลงในแอปที่จะใส่ไปในหม้อ
ในขี้ปลานี่เลย
ขี้ปลาแอบลงไป ตามด้วยน้ำห้า นิดหน่อย
อืม น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้า
ใส่ห้าเนาะ
ทางเหนือเรียกห้า
อืม ครับ สูตรเข้มข้นนะ
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวตามด้วย
ผงนัวใส่ไหมนี่
ผงนัวใส่ นี่ใบแมงลักครับใบแมงลักลงไปเลย
โอ้
ตามด้วยผงนัว
เนี่ยลักออกยอดเหรอ <laughs> ให้ประดับ
ตามด้วยผงนัวครับ
อืม
นี่คือหมกขี้ปลาหัวปลานะ คนให้เข้ากัน
อืมดูครับ มันหอมอยู่นะเนาะ อืม
เอาใบตองมาปูใบตองมาปู
ชิม ไม่ต้องชิมเลยเหรอป๋า
ไม่ต้องใครจะไปชิมดิบดีวะเดี๋ยว
<laughs> ชิมสักหน่อยดิ
กะ ของพวกนี้กะเอาทั้งนั้นแหละ
ชิมสักหน่อยสิ เออมันจากเกมเหรอ
อันนี้เราสุ่มหมกเลยครับ
ตองย่างไฟไหมล่ะเนาะ
นี่คือ
อืมไป
หมกเดียวกะ
อืมเอาหลายๆหมกกะ โอ้หลายๆอันกะ ใบตองมีจะนักเหรอ
มีอยู่
มีอยู่
เออใบตองมีอยู่
เอาสองห่อพอโอเค เอาหมกเลย
หรือว่าเอาสาม
เอาสองห่อ
สี่ห่อก็ได้
ไม่หมกแบบอีสานต้องหมกแบบนี้อีสานต้องหมกเ
ไปเฮ้อพ่อคุณสาด้วย
มกจะได้
อาไม้จิ้มฟันมา
อ๋อจะห่อแล้วก็
หมกอีสานต้อง
อือหือ
หมกแบบนี้
ตองแบบนาๆเลยเนาะ
ต้องอย่างนี้ ต้องแบบนี้
อืมโอ้หมกแบบ โอ้โหจะไปตองกล้วย อ๋อแบบใหญ่ๆแล้วนะป๋านะ
คัดนี่แล้วก็ตั้งไฟเลยตั้งเลย
ก็เอาไว้ข้างๆเหรอ
ไปข้างๆก่อน
อ๋อครับอืมนี่ มกขี้ปลาครับสูตรปลาแดงครับเนาะนี่ก้อยปลาน้อยก้อยอีสานเนาะ
แอบเลยแอบเลยแอบแบบทางเหนือเลย
เริ่ม
มี หอมเปหอมดิหอม แล้วก็หอมผักชีแล้วต้นหอม
ต้นหอม
แล้วมีมะนาว และมีเกลือ อันดับแรกเราจะบีบมะนาวใส่ก่อนนะ
บีบมะนาวใส่ปลาก่อนเนาะ
วันอาทิตย์แม่ไปแอล
อันนี้เอามะนาวลงก่อน ฆ่าเชื้อก่อน
นะครับ นี่น้ำมะนาวมันกัดเนาะ
น้ำมะนาวลงไป
ไอเนี่ยมันต้องวางจ๊อกนี่ไม่ต้องเอาอยู่หรอ เล็กเสีย
อืม
ตามด้วยเกลือป่น
มือน้ำมุกห้า
เกลือป่นพอประมาณนะพอสมควร มะนาวมาเราไปเกลือไปแล้วขยำฮะให้เข้ากัน
นี่ครับ ถุงมือครับ
ถุงมือแบบอนามัยเลย
<laughs> แบบอนาถาป่ะ <laughs> ฮะ
อนามัยโลกเลย
อนามัยโลกเหรอ ผมว่าอนาถานั่นเองสมเซลเนี่ย
เราขยำให้เนื้อมันแข็งตัวแล้วก็ปั้นออกให้แห้ง
อ๋อรีดความคาวออกใช่ไหม
เอาของขาวมันออกปั้นได้ที่แล้วเราก็ปั้นเอาน้ำมันออก น้ำจะไหลออก
อืม รีดหน้ามันออกหมดนะครับเนาะ อืม
เอาจานมาใบ
ขอจานไปครับคุณงาน
ขอจานใบน้องตาล เดี๋ยวจะยองมาอย่างนี้
อืมครับ
ปั้นเอาน้ำมันออก
ถ้ามือเฮิร์นนี่ยอมเลย
ให้แห้งเลยให้แห้งเลย
อืมครับ โอ้ยครับ
โอ้ล่วงไปอีกแล้ว
ฟันใหม่
แล้วก็ไปหมัก ไว้2 คืนกินได้
ไม่หมากแล้วก้อยเลยครับ
ก้อยไปมัก
หมักไว้2 คืน
จะเลือดแดดเดียวเหรอ
กลายเป็นเนื้อส้มเลย
โอเค
มันไอ้
อันนี้เราก็
นี่แล้วเนี่ย
นำไปอุ่นไฟให้สุก
ไอ้กิน
เดาเล่นเนี่ย
น้ำที่เราปั้นออกจากนี้
เอาไปต้ม
เกลือมะนาวไปต้มให้สุก
แล้วใส่ใบอะไรไปนี่
ใส่ใบหอมผักชีเข้าไปหน่อย
อ๋อครับเอา
อันนี้เราก็ลงถ้วยลงหม้อเลยครับเตรียมที่จะลาบอีสาน เป็นก้อนๆนี่ไง
ไหนบอกก้อยไง
ก้อยไงก็ก้อยนี่แหละก้อย
ก้อยอีสาน
อีสาน ตามแล้วน้ำนี่เราไปอุ่นสุกแล้วแล้วก็นำลงไปเลยใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป
อ๋อ
ตามด้วย นี่หอมเปรย์หอม ผักชีแล้วก็ตามด้วยหอมแดง
แต่ตอนนี้ปรุงรสก่อนไหม
หอมข้าวคั่ว ตามด้วยพริกลงไป
ปรุงรสก่อนดีกว่าเนาะ
ปรุงรสพริกลงไป พริกประมาณนี้ครับช้อนหนึ่ง มันน้อยช้อนเดียวพอ
อืมนี่
พริกช้อนหนึ่งตามด้วยผงนัว ผงนัวนิดหน่อยครับ ตามด้วยปลาร้านิดนึง
น้ำห้าเนาะ
น้ำปลาร้านิดนึงก้อยอีสานต้องมีปลาร้า สัก2 ช้อนเนาะ
ขาดไปได้เนาะ
สัก2 ช้อนโอเค
เป็นสิ่งเสพติดของชาวอีสานครับท่านผู้ชม สิ่งเสพติดประเภทหนึ่ง
กลิ่นหอมเลย
<laughs> หอมหอม
เสร็จแล้วเราก็ นำมาคนให้เข้ากันให้มันแตก ที่เราปั้นมะนาวไว้จนแห้งแล้ว ครับปั้นให้แตก แล้วคนใส่พริกนี่เลยคนใส่พริกใส่เครื่องปรุงเลย
กำเมืองว่าอย่างมาแต้วๆเนี่ย แต้วๆมาแล้วเนอะ แต้ว <laughs> เครื่องปั่นมูลเด็กทำงานแล้วโอ้โหเนี่ย เครื่องปั่นมูลเด็ก
ตีให้เข้ากัน ดูสีสันครับสีสันจะ ไม่มีความดิบอยู่เลยสุก
ซุปมะนาวละ
ตามด้วย หอมผักชีหอมผักชีลงไปครับ
หอมแดงอย่าลืมเด้อป๋า
หอมแดง ตามด้วยหอมแดง ขั้นตอนสุดท้ายก็คั่ว ตีอีกรอบนึง
ข้าวคั่วตะกี้นี่
ข้าวคั่วนี่ขาดไม่ได้โอ้คั่วเมื่อกี้นี่หอมเลยสัก 3 ช้อนนะครับ3 ช้อน
ใช่ นี่ครับ คั่วตะกี้โอ้มันขาวแล้วไหม
3 ช้อน คนให้เข้ากัน โอ้โหกลิ่นหอมออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หอมแต่นะ จางพริกก้าป๋า ผมว่าจางพริก <laughs> ถ้วยวัยรุ่นนี่ขอพริกเยอะๆนะ
ใจเย็น ชิมดูก่อนเดี๋ยวชิมดูก่อน
เป็นไงครับ
ขาดพริกนิดหน่อย
เห็นไหม <laughs> จางพริก
เผ็ดมากก็ไม่อร่อย พริก1 ช้อนโต๊ะ
เชฟกระทะผีไปแล้วจางพริกนี่ไม่ต้องอีกอ่ะสะใจอ่ะนี่ เดี๋ยวถ้วยเขาจะใส่เหลือนี่มันเต่าเนาะ นี่ ต่อไปอะไรครับป๋า
ปรุงขมปรุงขม
ปรุงขมก็คือเอาที่เขาไปแอปตะกี้เนาะ
แอปขี้ปลาหัวปลาเมื่อกี้
อ๋อ
ปิ้นอีกทีปิ้นอีกที
กลับข้างอีกทีอ้าว
เอามาแกะออกครับ โอ้โหเนี่ยฮ้อนๆเลยนี่
แล้วกลับอีกที
โอ้โหเนี่ยมันหลายจันเนาะ <laughs> กันไหม อ๋อนี่
ยังไม่สุกดีเนาะ สุกหรือยังสุกหรือยัง
ดูก่อนดูก่อน
แล้ว
โอเค
โอ้โอเคแล้วสีได้แล้วนี่ ควันจุควันจุ้งแล้ว
ขี้ปลาไปหมก แล้วใส่ปรุงขมอีกทีนึง
ปรุงขมปรุงขม
ที่ปลาเราแอบสุกแล้ว
ก็คือเอามาใส่นี่แล้วก็ ปรุงแบบขมเนาะ ครับเสร็จเรียบร้อยครับ มีทั้งก้อยส้ม
เพราะ
อันนี้ก้อยขม
สะเดานั่น
ฮะ
สะเดา
ถ้าขมไม่พอเ
เสลียม
อาสะเดามา
เสลียมเสลียม
<laughs> เสลียม
ข้างเคียง
โอเค
โอ้ย สวรรค์ของคนมักขมนะวันนี้อันนี้ก้อยส้มเหรอ
ก้อยส้ม
ก้อยส้มเนาะ
อันนี้ก้อยขม
คือ เชฟเอกอะพี่หนูทดลองก่อน
ทำใหญ่ๆเลย
<laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวตกเนาะเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อ เอาแล้วนะครับ
เอาเลย
เปรี้ยว เค็มพอดีแล้ว สุดยอดต่อไป
เปรี้ยวเค็มพอดี
ลองอันนี้
ตามด้วยสูตรขม
จับพริกจับเกลืออีกอ่ะ
อันนี้จะล้ำ
อันนี้สูตรขมเนอะ โอ้นี่เดี๋ยวป๋าจะชิมละ เขานึ่งขอใครมานี่
คนอีสานชอบสูตรขม
หวาแดงมากขมเนาะ
ข้าวนึ่ง ขนม ครับ
โอ้โหมากขมครับ เกือบไม่ทัน
อร่อยมาก
นะครับ
ตามด้วยสูตรเปรี้ยว
เดี๋ยว เบกระเบิดน้องหันนี้กัน
มาที่
<laughs> ทางในเป็นยาดองอ่ะ
ตามด้วยสูตรเปรี้ยวครับ
อันนี้สูตรสดส้มสดส้ม
สูตรเปรี้ยวครับ อร่อย
ตามด้วยข้างเคียง
ข้างเคียง
ขมมาปอครับมานี่สเดียม
กระเทียม
โอ้โห ก้อยส้มก่อนครับนี่ ครับหวานแห่3-4 กรัมได้มาละ ส่งจานใหญ่ๆครับนี่
อร่อยเหรอ
อันนี้ผมขอนะ
อ๋อ
ขอกินข้าวนะ อร่อย
ตามด้วยสูตร
รับได้ครับ นี่ก้อยส้มอร่อย
ตามด้วยสูตรแต่ขี้เพื่อ
เอาเก็บท้องไว้ใส่จานนั้นมั่ง
นี่
หนังปลามั่งหัวปลามั่ง
ขี้ปลาด้วย
แต่นี่จะเป็นเนื้อครับ ก้างอ่อนๆลาบนั่นแล้วเนาะ
ดีมันเป็นก้างน้อย
อร่อย ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่เนี่ยมาได้เนาะใช่ไหมปลา
เอากระเทียมเอากระเทียม
ใช่
ถ้าปลาตัวใหญ่มันทำงี้ไม่ได้ปลาตัวใหญ่เอาไปแล่เอาแต่เนื้อมันเนาะ
นี่จะมีแคลเซียมด้วย
รับนี่ครับ ส่วนนี้เป็นสูตรขม
A ถึง B
คือเอาไส้เอาหัว
อร่อยนี่
มาซับแล้วมาแอป เสร็จแล้วก็มากินเอ้ยเสร็จแล้วก็มาส่งครับตัวนี้ สูตรขมครับ ป่านี่ป่าธรรมชาติครับ สะอาดนะครับเนาะ
ถ้าผมไม่พอเอา
พอครับป่า มันหอมไปอันเนี้ย ยาแมงลักอ่ะ
แรงรัก
สุดยอด
อร่อย
หยอดเข้ามากินนะกินเข้าไหมบอก
ยอกข้าว
เอ้ยตัวนี้เด็ดกว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบเลย
ตัวนั้นเด็ดกว่ากะ มันหอม หอมใบแมงลัก
มันหอมมันขมหน่อยๆครับ
ตกลงเอาตัวนี้กินข้าวเหรอ
เอาสองตัวเลย เมาเลย <laughs> แบ่งไปอย่างกันหน่อย
เอา
นะครับ ซูชิเมืองเหนือเมืองอีสานเรานี่ นี่ครับ ปลาน้อยๆเนาะพี่วานแห่มาครับ ก็เป็นเมนูที่อร่อยได้ครับสุดยอด
ปลาน้อยๆแต่ต้องคนทำเป็นทำไม่เป็นไม่ได้
อร่อย ตอนนี้ก็ขอลากันไปด้วยบรรยากาศยามแลงครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามโค้ดบนดอยนะครับเนาะ นี่
อร่อยจริงๆนะ
มาเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับอ้าวทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชม
เราทำกินเองเราทำแบบสะอาด
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับกินกันไปยาวๆครับไปครับ
สวัสดีครับ กำลังอร่อยเลย
<laughs> นี่ครับ ขับมาแรงมาก็อยู่กันใจเย็นนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ